ปั่นพริกแดงจินดา พริกขี้หนูสวน พริกแห้ง กระเทียม พริกเราปั่นเมื่อกี้นะครับ เอามาเจียว ใส่น้ำมันเจียวให้หอมเลยนะครับ พริกแดงจินดา พริกขี้หนูสวน พริกแห้งนะครับ ตอนนี้จะผัดกึ๋น กึ๋นไก่ หัวใจไก่ แล้วก็ม้ามไก่นะครับ ก้อนกลมๆมาจากม้ามครับ ไปถามเขาแล้ว เร่งไฟหน่อย ครับปรุงไปนะครับ เครื่องปรุง ปรุงด้วย น้ำมันหอย ซอส ซอสฝาเหลือง ซอสฝาเขียว ซีอิ๊ว ขาว น้ำตาลทราย แดง ใส่ไปเลยครับ กึ๋นไก่ ม้ามไก่ หัวใจไก่ เร่งไฟครับ ผัดให้สุกเลยนะครับ เผ็ดแน่นอนครับ มีกึ๋นนะครับ ไก่ ม้ามไก่ หัวใจไก่ สามอย่างนะครับ กึ๋นก็คือกระเพาะ หรือเปล่าครับ เรียกไม่ถูก กึ๋นย่าง เอามาผัดนะครับ โอ้โห ดูสีดิ เคลือบไปด้วยพริกแกงนะครับ ใส่น้ำไปหน่อยแล้วกันนะครับ ใส่น้ำเติมไปหน่อยนะครับ สุกแล้วครับ ใส่ ใบกะเพรา ใบมะกรูด พริกแดงจินดาไปครับ เบาไฟหน่อย เติมพริกไทยไปเลยครับ ตักใส่ครับ กลัวทำเยี่ยง อย่าทำอย่างครับ เพราะความแตกต่างจะไม่เกิดครับ รสชาติใครรสชาติมันนะครับ ชอบเผ็ดใส่พริกเยอะๆนะครับ ชอบเค็มก็เติมน้ำปลานะครับ ชอบหวานก็ใส่น้ำตาลนะครับ แต่รสชาติของคนแต่ละคนนี่มันไม่ไม่เหมือนกันนะครับ ผมไปซื้อกินครับไม่อร่อยเลยครับ ต้องทำกินเองครับถึงจะอร่อย โอเคครับ ผัดกึนไก่ ใส่ม้าม ใส่หัวใจ สามอย่างนะครับ